ไปมามาไปมามา อ่านแม่นเลยว่าให้รถเมล์เที่ยววัดเลย
แม่นรถเมล์
โอ้ยทางแคบซื่อๆ ว่า มีแต่ห้านรถติดลาแล้วก็
สงกรานต์เขา เขาแล่นล่องอะไรสงกรานต์ ยามบุญ
มีมีบางบอนว่าได้ทุกคืนว่าแถว
เออ
โล่งๆอ่ะนะ
เออถ้าเขาก็บ่ให้เฮ็ดเลยนั่นเส้นทางบ่ให้เที่ยวเลย มันหอมโพด
อืม
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ห้ามหน่อยเพิ่นเฮ็ดแค่ว่ามันเฮ็ด
เฮ็ดแบบไทยเด้ ไทยก็เฮ็ดนั่นน่ะไม่นวล บ่ให้รถติด
เอาเขาละ
หาเรื่องมาซื้ออยู่ไสน่ะท่า
เออ เออเอากำลังสิเปิดครับ
เปาหานั่นก็ได้นะ
เออ นี่ก็ถามได้บัดนี้ไม่ถามเลยว่าเปิด อืมเฮ็ดเปิดเลย มีคนไว้มีใช่ไหม เอาจริงๆเดี๋ยวผมบักอันนี้มามา สี่ล้านทางด้นก็เป็นจีน
หาต้นปิดแล้วเนาะ สองหาน มีแต่ร้านเดียวกำลังเปิด
นี่เลยเสีย
มีหน่อยเดียว
อืม มาแล้วครับ หาว่ามันเปิดก็ลงอยู่ผู้เดียว บ่ผู้เดียว
อ่าต่อไปเด้อ